ตั้งเลยเหรอครับ
มาเลยทีละเส้น นี่แหละตอนกลางคืนนี่แหละมันจะได้ขลังโอ้ตรงนี้ยัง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 เหลืออยู่ ยังไม่ได้ใส่
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสื้อผ้าใบนะฮะ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้นะครับ โอ้ลมแรงมากนะจะล้มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
พอหรือยัง
ฟิต ฟิตเปี้ยเลยเมื่อกี้ทานกินอะไรนะอินทผลัมพันธุ์อะไรนะ
ไป
อู้ทีนี้ก็เหล็กฟิตเปี้ย โอ้เหล็กเรามีใครตัดเนียนเป๊ะเลย แม่นเอาลูกงูตัดเอาบอก
มางี้
โจ้ เอาไปลุงเร็ว
ที่อนุวัฒน์เป็นอยู่เมื่อกี้เนี่ย ไปไง
นอนนอนนอนลง
ความลงนอนความลง
นอนความลง
เอาไปตรงนี้มานี้มานี้ตรงนี้ความลง อ่าไป ระวังมือพี่อย่าอย่ามือไปจับ มันไม่ได้ของที่น่าจับเท่าไหร่นะมัน แหมเห็นเป็นป้องเป็นป้องไม่ได้เลยนะ
งานไปงานอีกแล้วงานนี้ไปอีกแล้ว แก้วเนี่ยมันต้องช่วยเห็นไหมเนี่ย
เออ
ต้องช่วยกัน
ค้อนค้อนค้อน
ร่วมด้วยช่วยกัน
นี่มันติดคอเนี่ยแม่เหล็กดัดเหรอ เหล็กดัดไปไหนนะ
เหล็กดัด
เหล็กดัดเหล็กเมื่อกี้นี่
นี่ไง
เออกเอามาดิ
ร่วมด้วย
นี่ไงชี้เดี๋ยว
นึกว่าถามเฉย
ใส่แรงไหล
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ไม่ได้ สะดุ้งเลย
แค่นี้เนาะ ดีแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องง้าง
ได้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 
ถ้าอยู่ตำแหน่งนั้นก็อย่างนั้นเลยพี่
เออ
เอออย่างนั้นเลย
พอดีแล้ว
ครับ ได้เลย
แน่นเปี้ย
นั่นแน่
ฟิตเปี้ย
นั่นแน่
ขอให้พูดขอให้ได้พูดบ้าง
ส่วนไม่มีเสียง
อืม
เสียงจะไม่ออก
ร้ายจริงๆพี่อนุวัฒน์
มีขีดออกเสียงได้วันเอ้ยไหนวะครีม
พี่วัดแปดแล้ว
เกินแปดก็ได้ มันจะได้สองด้วย
ช่วยกันทุกคนยามเย็น
เดี๋ยวยำทำถุง
เหล็กใหญ่
อย่าดัดนี้มันตรงไหมล่ะเออมันตรงอยู่แล้ว
บรรยากาศสวยงาม
ต้องเป็นแบบนี้เพราะมันจะได้รอบ
แค่นั้นก็ได้เออ
อ่าเนี่ย ดีใจเนาะโดนถูกปลดเนาะ
เลี้ยงเอ็มเคเลย
ไม่ได้ครับ
ภรรยาบอกดีใจจะได้กินที
เลี้ยงใหญ่เลยงานเนี้ย
ไม่ทางนี้สุรพลเลยกินสุดกันทีเลย
งั้นพรุ่งนี้โจเป็นหัวหน้า
แสดงว่าดีใจทั้งคู่เลยไหมเนี่ย โดนปลด กลางคันเนี่ย
ทีนี้เอาออกไหมหรือเอาไว้อย่างนี้
แปะนั่นเลยนั่นเลยเออแปะทางไหนก็ได้นั่นแหละให้มันอยู่ตั้ง
ลุงเหล็ก เหล็กสิบสองมีสองเส้นเลยครับ
มีแค่มีแค่สองเส้นก็มันขาดอีกสองเส้นไงก็บอกแล้วว่าพรุ่งนี้ต้องซื้อมาเส้นหนึ่ง
ที่เปิด
ก็ผมบอกพี่แล้วไง คิดว่าจะได้ไปกิน เอ็ม เค เหรอ
สรุปแล้วไม่ได้กิน
ฮะ
ผมไม่ปล่อยหรอก
พี่ลืมหมดแล้วเหรอเมื่อกี้บอกว่าพรุ่งนี้ต้องซื้อมาเส้นหนึ่งอ่ะ
โอ้
เส้นหนึ่งก็ได้สองเส้นไง แมปแมปอยู่แมปแมป
อันนี้สวยมากเลยอันนี้สวยจริงๆเพราะว่า
เพราะว่าผมนัดผมมัด
ไม่มันเหมือนพอดีมันไม่
อันเนี้ยคือผมมัดเลยเนี่ยตรงตรงๆเนี่ย
โอเค
จะบอกว่าเหล็กเขาเขานั่นได้พอดี
บรรยากาศสวย
ผมมัดเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนใส่ปอก ดึงไปซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีเนี่ย
ลุยกัน
ค่
ค่ำคืน
มันเหมือนกันหมดเลย
นี้ ลุยสุด
ใส่อันนั้นเข้าไปแล้วใส่ปอกได้ไหม
ได้
ได้เพราะเราไม่ได้แยก
ผมไม่เคยใส่ปอกอะครับ
ไม่รู้จะตั้งหัวคลิปว่ายังไงเนื่องจากถ่ายคลิปเดียวนี้มัดเหล็กประมาณกี่คลิปแล้วครับ
ไม่เคยใส่ปอกอีกก่อน
ก็ธรรมดาเขาคงไม่ใส่หรอกปอกเหล็กอ่ะแหมแผลเกิดเลยนะใส่ปอกเหล็กอ่ะ
เยอะ เอฟ ซี ครับนะคลิปอันอาจจะไม่เรียงเหตุการณ์นะทุกคนนะครับ แล้วแต่ว่าความยาวนะที่อัพลงไปนะอันไหนจะอัพเสร็จก่อนเนาะนะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ดูก็อาจจะงงหน่อยนะอย่าลืมดูย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมเนาะนะครับ
ตีลังกามัดเลย
งั้นปอกนี้เราไม่ต้องใส่เลยนะ
ใส่แล้วครับกันไว้ก่อน
ลังกามัดเลยไม่ได้บอก
มันก็หลุดนิดนึง
ก็ใส่พยุงไว้
ได้ครับ
มันไม่มีใช่ไหม
เพราะว่าพยุงไม่ได้แก้ว
ใช่ครับ
คล้องคล้องแบบไม่ต้องรัด คล้องมัด
จัดเรียนสำคัญนะ ก็ได้ก็แล้วแต่พี่น้องนะฝากนะ
ครับสั่งได้ในนามภูผาชัยครับ
ตัวอะไรก็ใส่นะครับ
ครับ
ไปก็พอแล้วล่ะมันไหลขึ้นแล้ว มีแต่แนวเดียวเนาะ แต่ว่าลงไม่ได้หรอก
แล้วแย่
ใหญ่ไหน
แย่ได้ครับ
อันนี้เหรอ
ก็แย่ช่องนี้
ช่องไหน
นั่นละช่องนี้
พี่เสือขยับ
ตรงนั้นตรงนี้ได้หมดแล้วมันช่องเดียวกัน
ทำเอง
เขาจะได้ได้ไฟด้วย
จริงอ่ะ
อีกแล้ว
ให้ลุงทำเอง
เรายกโต๊ะออกมาอีกเขาขยับเข้ามาอีก
มันเปิดแฟลชดิมัน
ต้องยกขึ้นไหม
ออกอีกยังไงก็ได้
ล้อม
เนี่ยคู่เลยคนเนี้ยเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้ลุงให้ลุงดัดหน่อยนึงไงหัวมันนี่มันเจิดเข้า อ่ะตั้งประคองหน่อย โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พื้นก็เรียบเหลือเกิน
มันไม่ได้ใส่ปกคือมัน
พื้นทำงานเราก็เรียบเหลือเกินนะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง
ตรงแล้วแหละ ตรงแล้วแหละพื้นมันไม่ต้อง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครแอบถ่ายรูปเรา
ผมยึดก่อน
โอ้โหเขาถ่ายตั้งนานแล้วหลายแปดแล้ว มันหลายแปดแล้วเขาถ่าย
มันมันเอี้ยว
มีคนแอบถ่ายรูปแป๊บๆมา ว่าจะแอคซะหน่อย
มัดดิโจ้รออะไรลูกเอ้ยมัดก่อนนี้มึงไปเล่นดัดอะไรก่อนเลยนะ คนละเรื่องเลย เอางมอีกงมอีก เอางมอีกเอาหาลวดไม่เจอแล้วเอา อะไรก็เกิดขึ้นได้เอา
อยากกดดัน
ลวดอยู่นี่นะหนูโจ้อยู่นี่ลูกเออ
กดดันแล้วมันเป็นแบบนี้
ขาขออยู่นะมัดก่อน
ปล่อยนี่
มัดให้นาไปที่มัดก่อน
ผู้ทานนี่ตัวที่ออกเลย
โอ้ยปอน
ก่อน
ตกจริงเนอะ
ถ้าตดจริงก็จะไปทางนู้นแหละ
อย่าเด้อ
อ่าอ่าอ่า ครับมีเสียงกับเขาเยอะอย่าเด้ออย่าเด้อ
เต็มเต็มเลยเด้อจมูกโจ้
ไล่ล็อกตีนล่างเลยเด้อ
ฮะ
ตีนเด็กสิบหกนะ
จีนคอยเนี่ยนะ
ว่าเลยใต้ตีนเจ้าน่ะเหลือสิบหกนะล็อกไว้ในกันเหลือสิบสี่
ปอน ทีนี้ยังไม่ได้มัดหรือมัดแล้วมัดแล้ว
เห็นบ่เนี่ย เหลือสิบหกกับเหลือสิบสี่ติดกันอยู่นะไอ้สิบสี่กับสิบสองอ่ะ
มัดแน่นนะ
ตีนมัน
เป็นไรมา
เอาเสียได้
เอาแค่นี้เหรอ
ผมจะใส่ปอก พอไม่ไม่ให้เหล็กมันล้มก่อน
เอาเลยเฉยดูเฉย เอาลวดมา
คืนนี้แสนอบอุ่น
ลวดเยฮันนี่เอาลวดผมเลยครับ มาหมดมัดเลย
ร่วมมือร่วมใจ
เอาที่มัน ครับ บอกว่าเพิ่นอยากเฮ็ดไว้อะนะ เออแต่เมื่อก่อนก็บ่ว่าดอกมารถ แต่งเทิงแต่งเทิง โอ้ยเนาะก็บอกเทิงเนี่ยมึงกันยัง
ผมก็ดูเอาเทนคนเทิงไปแล้ว
เฮ้ย
ซอสเด็ด
อ่ะนาย
ก็
อันนี้
โจ้ซึมซับเอาแต่ของโจ้เว้ย
นี่นาย
ฮะ
มานี่
เอาหัวจีนมัดข้างล่าง เดี๋ยวนะเอาซอสเด็ดข้างบนก่อน
ทีละต้นนั่นน่ะเอา
ค่ำคืน
นายเลยรู้ไหมพี่พีรวัตรเราเก่งเบิดโตแล้วเหรอเนี่ยนะ
กับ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 
บรรยากาศแสนสวยหาไม่มีอีกแล้วในโลกนี้ มีที่นี่ที่เดียวจำปาดง
ลุงบอกข้างบนทีเนี้ยไปสอนข้างบนเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยนุ่มแล้วนี่นะ
ใส่ละแนวมาพุ่นพุ่นพุ่น
ก่อนเลย อะไรเอาถือไฟก่อน
ที่รัดนี้รัดแน่นนี้แล้วพรุ่งนี้จะตัดออกอีกนะ
แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่กดซ้อม
เอาไปรถมาไว้กันเด้อ นี่แบบนี้เนาะ
นี่เส้นเล็ก สองเส้นก็พอ
ผมมองไม่เห็นรวดดิลุง
เข่าแห้งมันไปเลย
ไม่เห็นด้วยครับเนี่ย
มารวดเหรอได้
ไฟมันผมมองไม่เห็น
ได้ยังไงใช่
คือแนวนั้นเนี่ยเนาะงมเอาก็ได้เนาะ
โอ้ยไฟไม่ต้องเปิดก็ได้นะ
งมเอาแล้วแม่นบัวลงโลด
จากประสบการณ์จริง
โอ้โห นึกว่า
กล้องไม่มีนะลบนะเมื่อกี้นะ
เทียบเลย
จังเลย
ไปเบิดแล้ว
โอเคครับจบ
อ่ะมันก็เป็นแนวนี้มันก็เบี้ยว มันจังสิวะมันขึ้นลงจังสิก็ได้วะ
มันเหลืออีกสองเส้นไง แล้วเหลืออีกสอง
อันนี้คือพ่อก่อนบอกทำนี้
พอก่อน
หรือกรอกนึงนะ
พอแล้ว
กูยังไม่ได้ล็อกขาเลยพี่
เอาแล้วตัวนั้นเลยจ้ะ
ไหน
นั่นแหละผมบอกให้ล็อกตัวนั้นแหละ
ก็มันขาดเหล็กอีกสอง
ฝั่งนี้ไม่ได้ล็อกนี่ฝั่งนี้เส้นหนึ่ง
อ่านะครับ อย่าลืม ที พี Coffee ที พี Coffee ที พี Coffee นะกาแฟที่หอมศูนย์ก็สองเจ็ดก็สี่เจ็ดห้าสองหก